ประเทศตอนนั้นยังไม่สิบประเทศเนี่ยต้องไทยแลนด์ เดี๋ยวนี้เขาบอกโอ้มันทะเลาะกันไม่หายเดี๋ยวไอ้พรรคนู้นขึ้นมาเป็นรัฐบาลไอ้พรรคนี้ก็ด่าเดี๋ยวพอพรรคนี้ทำงานไปยังไม่ทันไรมันก็กุข่าวกันขึ้นมาด่าข้าวไม่เน่ามันก็บอกว่าเน่าจำนำขาดทุนมันก็จะให้จำนำกำไรพอจำนำกำไรมันก็ด่าต่ออีกโอ้ เยอะนะเนี่ย ท่านผู้ชมครับก่อนจะไปเรื่องข้าวเน่านะฮะเมื่อวานก่อนนี้ผมได้มีโอกาสไปใช้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส ของบริษัทกรุงเทพธนาคมที่เขาจ้าง บี ที เอส ต่อท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะคดีนี้ผมเกาะติดอย่างเข้มข้นนะครับอยู่ระหว่างเรื่องที่ ดี เอส ไอ ไปฟ้องต่ออัยการครับให้ดำเนินคดีเอาผิดว่ากันตั้งแต่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็ผู้บริหารของกรุงเทพธนาคมนะฮะโปรดฟังอีกครั้งและย้ำกันอีกครั้งนะฮะ ปีก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณสุขุมพันธ์จะหมดวาระ คุณสุขุมพันธ์ก็ไม่แน่ใจครับว่าตัวเองจะได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมแบบตอนนี้อีกหรือไม่จำได้ใช่ไหมฮะถึงขนาดออกมาเกลี้ยกล่อมใส่พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าถ้าไม่ส่งผมลงผมจะลงอิสระอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นท่านผู้ชมครับมีการไปเซ็นสัญญาเดิมเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยนะมือซ้ายผมเนี่ยนะกรุงเทพมหานคร สมัยก่อนที่รถไฟฟ้า บี ที เอส ที่อยู่หมอชิดวิ่งเข้าไปในเมืองเนี่ยท่านผู้ชมคุ้นตามาสิบกว่าปีเนี่ยนะ เริ่มมาแรกๆเนี่ยกรุงเทพมหานครจ้างบริษัท บี ที เอส คือเอกชนนะฮะให้สัญญาสัมปทานนะครับ และหลังจากนั้นครับพอล่าสุดเมื่อปีที่แล้วก่อนจะหมดวาระผู้ว่ากทมจำได้ใช่ไหมฮะคุณสุขุมพันธ์ไปจ้างบริษัทกลางครับชื่อว่าบริษัทบริษัทกรุงเทพธนาคม แล้วก็เอากรุงเทพธนาคมไปจ้างบริษัท บี ที เอส ผมถามว่าแล้วทำไมไม่จ้างแบบตะกอนอย่างนี้ทำไม ทำไม ก็ได้บางอ้อครับ จนกระทั่งถึงบางยี่ขันเขาบอกว่า นักกฎหมายบอกว่าถ้าเกิดจ้างแบบสมัยก่อนเนี่ยนะมันต้องผ่านพระราชบัญญัติหัวประมูลหรือพระราชบัญญัติในการอะไรอ่ะประมูลสินค้ากับรัฐบาลหรือว่าประมูลกับส่วนงานราชการท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าจ้างแบบนี้ไอ้นี่มาจ้างนี่ไอ้นี่จ้างนี่ก็บอกว่าไม่เกี่ยวผมจ้างไอ้นี่เฉยๆไอ้นี่มันไปจ้างไอ้นี่เอง สุดท้ายก็ต่อสัญญาล่วงหน้าสิบสามปีไงฮะ แล้วก็ประกาศหาเสียงคุณสุขุมพันธ์บริพัตรท่านผู้ชมจำได้นะคนกรุงเทพฟังไว้เลือกประชาธิปัตย์เป็นผู้ว่าฟังให้ดีนะ ท่านอาจจะไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส วันก่อนผมขึ้นทั้งสองระบบครับ ขึ้นจากรัชดาแยกรัชดาตัดลาดพร้าวครับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ขึ้นตามปกตินะราคาเหมือนเดิมนะรถไฟฟ้าใต้ดินวิ่งเสร็จก็ไปลงสถานีสุขุมวิท ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปลงที่สยามสแควร์ สมัยก่อนผมจำไม่ผิดนะแน่นอนไม่ผิดเป๊ะเลยหยอดยี่สิบห้าบาท ปรากฏว่าตอนนี้ท่านผู้ชมครับ นโยบายหาเสียงของผู้ว่าสุขุมพันธ์บริพัตรบอกจะลดราคาค่าโดยสารทันที ปรากฏว่าขึ้นราคาเป็นยี่สิบแปดบาทครับ โอ้โหแล้วมารุมมาตุ้มนะฮะจากเดิมใช้เหรียญห้าหยอดสิบบ้างสิบห้าบ้าง วันนี้ต้องไปแลกเศษตังค์เป็นเหรียญบาทหยอดเข้าไปยี่สิบแปดบาท ยี่สิบห้าขึ้นสามบาทคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะครับท่านผู้ชมครับ ร้อยบาทถ้าขึ้นสิบบาทก็สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็หมายความว่าขึ้นเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ และที่น่าแปลกไปกว่านั้นท่านผู้ชมครับไหนล่ะฮะ คนที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์เลือกผู้ว่ากทมสุขุมพันธ์บริพัตร ท่านดูท่านดูขึ้นราคาแล้วนะเงียบสนิท สลิมมาโวยไหม หน้ากากขาวไปด่าหน่อยสิ คนที่ใช้บริการรถไฟฟ้าจากกรุงเทพเนี่ยนะในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยวนกันอยู่เนี่ย มันโดนขึ้นราคาแล้วนะ สุดท้ายเที่ยวมาคุยครับรองผู้ว่าอมรกิจเฉวงกุลเนี่ยนะก็คือผู้บริหารของกรุงเทพธนาคมในบริษัทกลางเนี่ย ส้มหล่นครับได้ดิบได้ดีวันนี้ไปเป็นรองผู้ว่าราชการในยุคสุขุมพันธ์ยุคใหม่ท่านผู้ชมครับ ให้สัมภาษณ์วันก่อนผมจดและจำไว้นะครับ บอกเนี่ยเห็นไหมเราลดราคาส่วนต่อขยาย ส่วนต่อขยายเนี่ยท่านผู้ชมครับคือตรงไหนรู้ไหมฮะสั้นแค่นิดเดียว ตรงไหนรู้ไหมสะพานสาทรข้ามไปวงเวียนใหญ่อะได้ไปลดราคาตรงนั้นน่ะแล้วบอกว่านั่นเป็นของกทมลดราคาได้ ท่านผู้ชมครับ คนกรุงเทพอย่าให้ใครมากล่าวหาว่ากินหญ้านะฮะ ท่านตรวจสอบให้ดีนะครับ บี ที เอส เนี่ย ทำไมไม่ลดล่ะครับขึ้นจากหมอชิดไปลงสยามสแควร์ไปอ่อนนุชไปสะพานสาทรอย่างเงี้ยลดดิครับ ไอ้นี่ไม่ได้ลดนะตรงนี้นี่ขึ้นราคานะท่านผู้ชมครับ จากยี่สิบห้าบาทขึ้นเป็นยี่สิบแปดจากสามสิบห้าขึ้นเป็นสี่สิบอ่ะ แล้วเที่ยวไปคุยบอกว่าลดราคาจากสะพานสาทรข้ามไปฝั่งธนไอ้ตรงไอ้เขาเรียกอะไรนะวงเวียนใหญ่นิดเดียวตรงนั้นน่ะลด เนี่ยท่านผู้ชมครับแล้วเที่ยวไปคุยบอกรถไฟฟ้า บี อาร์ ไอ้รถเมล์ บี อาร์ ที ลดราคาแล้วก็มันเจ๊งกระบงไม่รู้จะเจ๊งยังไง ลดราคาท่านก็เอาเงินกำไรตรงนี้มาโปะตรงนี้แต่ถามว่าท่านไปต่อสัญญาให้กับเอกชนก่อนทำไม ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับ ต่อสัญญาสิบสามปีสิบเจ็ดปีล่วงหน้าให้กับเอกชนก่อนเพื่ออะไร พอ ดี เอส ไอ ทำคดีก็บอกโวยวายเป็นการเมือง ท่านผู้ชมครับ เวลาเขาบอกมีเรื่องเนี่ยนะกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาผมจะรอดูน้ำยา ดี เอส ไอ เหมือนกันวันนี้ไปยุ่งเรื่องของเนนคำท่านว่ากันไปท่านไปยุ่งเรื่องรถหรูท่านว่ากันไปแต่ท่านจับให้มั่นคั้นให้ตายสักเรื่องหนึ่งเถอะ ท่านอธิบดีฐานิตครับ ไม่ใช่ว่าท่านจับนู่นทุกอย่างเป็นกระแสข่าวโอ้ท่านแถลงข่าวนักการตลาดท่านแถลงเลยผมก็ไม่เห็นด้วยนะ แต่ถ้าท่านทำแล้วท่านจับมั่นคั้นตายท่านทำทีละเรื่องครับ ผมส่งเรื่องไปตั้งแต่เรื่องกล้องวงจรปิดกล้องปลอมกล้องดัมมี่วันเนี้ย นะแล้วอะไรอีกครับสนามฟุตซอล วันนี้ไปดูท่านผู้ชมครับยังไม่เสร็จเลยอะผมถามว่าถ้าเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมันด่าเช้ากลางวันเย็นสายก่อนนอนตีสี่มันลุกขึ้นมาฉี่และด่าต่ออีกด้วย อะถูกไหมครับท่านผู้ชมครับ นี่หนองจอกเนี่ยสนามฟุตซอลเนี่ยแข่งกันหนึ่งพฤศจิกายนปีห้าห้า นี่เดือนอะไรครับกรกฎาคมสิบสี่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่กรกฎาคม มันยังไม่เสร็จเลย แล้วที่ให้สัมภาษณ์บอกจะจัดเป็นเวทีทำอะไรฮะ ร้องรำทำเพลงจัดคอนเสิร์ตก็ได้ไม่แคร์ฟีฟ่า ฟีฟ่าไม่ใช่แฟซ่านะลูกพี่ อ้าวท่านผู้ชมครับ ย้ำนะฮะกรุงเทพมหานครยังไม่ได้ลดราคารถไฟฟ้า บี ที เอส ที่วิ่งระหว่างหมอชิดไปสยามสแควร์แล้วก็ไปอ่อนนุชนะฮะ ขึ้นราคาเสียด้วยซ้ำ ใครก็แล้วแต่ที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์เลือกผู้ว่ากทมแล้วโม้ไว้แบบนั้นแล้วทำไม่ได้จริงนะครับท่านช่วยกันตรวจสอบนะฮะผมเป็นสสกทมเพียงไม่กี่เสียงในกรุงเทพนะครับที่ตรวจสอบแทนท่านไม่ว่าท่านจะเลือกพรรคเพื่อไทยท่านจะเลือกประชาธิปัตย์แต่ผมเป็นผู้แทนราษฎรของกรุงเทพมหานคร แน่นอนประชาธิปัตย์ตรวจสอบรัฐบาลท่านตรวจสอบไปฮะเป็นเรื่องของท่าน แต่ผมมีหน้าที่ตรวจสอบท่านก็ฟ้องผมหมิ่นประมาทบ้าง วันที่สิบแปดนี้ผมไม่ฟังคำพิพากษาครับอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้คดีคุณเกียรติสิทธิอมร ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษา ไม่เป็นไรครับนั่นคือการทำงานของผู้แทนราษฎรในฐานะพี่น้องประชาชนมอบความไว้วางใจเลือกเข้ามา ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องของรัฐบาลกันบ้างนะที่ประชาธิปัตย์พยายามจะตรวจสอบนะฮะ คนนี้เนี่ยผมว่าถ้ามีโอกาสเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้สบายๆนะครับเป็นคนหนุ่มแล้วก็คิดไกล คุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรครับ ผมหลังๆนี้ผมเห็นปัญญาของคุณโอ๊คแล้วคมเหลือเกิน จริงๆอยากจะให้ไปเป็นรัฐมนตรีเสียด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าครม.บางคนก็มาเร็วไปเร็วเค็มเร็วเหลือเกินนั่งกันยังเก้าอี้ไม่เย็นเลยแป๊บเดียวไปแหละ แล้วบางคนก็งงงงวยๆนะฮะไม่เป็นไรพวกผมเป็นพวกทหารกล้า พวกผมเป็นพวกหัวหมูทะลวงฟัน เวลาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยผมรบกระจายรบจนพรรคเพื่อไทยชนะ พอชนะแล้วใครจะมาเสวยสุขยังไงเป็นหน้าที่แต่พวกผมยังเป็นนักรบรบตลอดท่านผู้ชมครับไม่มีปัญหา แต่สาระสำคัญก็คือว่าให้กำลังใจกันครับคนเราต้องให้กำลังใจกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านนายกทำงานท่านทำไปครับ จะมีแก๊งไอติมแก๊งโคคาโคล่าแก๊งติงตองแก๊งอะไรก็สุดท้ายแล้วแต่ครับไม่ว่ากัน แต่เอากันเบาๆหน่อยเอากันเข้าไปเบาหน่อย ทำอะไรก็เพื่อประชาชนเราก็เต็มที่เหมือนกันท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นผมบอกอย่างนี้ครับว่าคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรนี่น่าสนใจนะสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณโอ๊คโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ครับมีภาพน่าสนใจครับแล้วก็เขียนไว้ว่าอยากฝากไว้ว่าไม่อยากให้ล้มจำนำข้าวผมบอกเลยครับถ้ารัฐบาลนี้ล้มจำนำข้าวและไปใช้ประกันราคาแบบประชาธิปัตย์ผมลาตายดีกว่า เพราะจำนำข้าวเนี่ยยังไงก็ต้องขาดทุน กำไรไม่ได้ท่านผู้ชมครับนี่ฮะดูคลิปนะ เห็นไหม อายุเท่าไหร่ครับหกสิบสามปีค่ะก็ทำงานมาทั้งชีวิตอ่ะเดี๋ยวเอารูปผมออกนิดนึงเดี๋ยวผมช่วยอ่าน นะฮะ มีอะไรเล่าสู่กันฟังบ้างครับก็ลำบากมากๆค่ะ ช่วงนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย ห้าปีห้าห้าห้าหกนี่ราคาลืมตาอ้าปากได้ละ แต่ช่วงตอนเด็กๆที่จำความได้เนี่ยนะรัฐบาลเคยให้ความช่วยเหลืออะไรบ้างครับ เห็นไหมนี่นี่เป็นคลิปเล็กๆนะฮะท่านผู้ชมครับที่คุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรเนี่ยนะใส่เข้าไปในเว็บไซต์ของคุณโอ๊ค น่าสนใจครับชาวนาตัวจริงเสียงจริงครับที่คุณโอ๊คไปนั่งจับเข่าคุยเนี่ยนะก็พูดอย่างนี้ครับบอกว่า ชอบนโยบายนี้มากเลยครับมีแต่พรรคประชาธิปัตย์นี่แหละไม่รู้ว่ากลัวเสียคะแนนเสียงหรืออย่างไรโจมตีโครงการนี้จัง วันก่อนผมได้มีโอกาสไปมอบตู้หนังสือในโครงการหนอนน้อยนักอ่านของมูลนิธิไทยคมที่จังหวัดอุบลราชธานีครับพอมีเวลาบ้างก็เลยสวมบทพิธีกร ผมว่าทำได้ดีนะเอาไม่ได้ชมนะคือหน้าตาคุณโอ๊คนี่ก็หล่ออยู่แล้ว นะฮะแล้วก็วิธีคิดวิธีพูดคมความคิดจริงๆแล้วท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะคือเป็นนักบริหารนักธุรกิจแล้วอะจริงๆถ้ามาทำการเมืองและนั่งสัมพงสัมภาษณ์แบบนี้นะผมว่าเจ๋าเลยนะ คุณโอ๊คก็ถามต่อครับบอกว่า นโยบายจำนำข้าวของรัฐบาลเนี่ยตัวจริงเสียงจริงเนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างไรนะฮะ เห็นด้วยหรือไม่กับพวกแสนรู้ที่ชอบคิดแทนชาวนาหรือไม่ คุณโอ๊คเขียนต่อครับบอกว่าคุณยายชาวนาที่ผมคุยด้วยเนี่ยอายุหกสิบสามปีแล้วครับคุณยายบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยมีรัฐบาลไหนเลยที่มีนโยบายช่วยเหลือชาวไร่ชาวนาเช่นนี้นะฮะ แล้วก็บอกว่าอยากให้รัฐบาลพนักท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยดำเนินโครงการรับจำนำข้าวต่อไป อย่าไปล้มโครงการตามพวกที่คัดค้านลู่อิชาค้าน อ่าเข้าใจนะอย่าไปล้มโครงการแบบนี้ แล้วก็ฝากบอกไปยังผู้คิดจะล้มโครงการนี้อย่าทำเลย ให้คิดดีๆ ให้คิดถึงชาวนา แถมบอกด้วยนะฮะปูนาเป็นศัตรูพืช ไม่เหมือนปูที่เป็นคนชอบช่วยเหลือชาวนา และหากเป็นปูนายกยิ่งรักยิ่งช่วยเหลือชาวนามากเข้าไปอีกโอ้โหนะฮะอ้าวคุณโอ๊คเขียนไว้ตอนท้าย